อ้าว สวัสดีครับ นี่ มีกล่องมาจากมสธมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ไม่รู้ว่าจะเป็นกล่องอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดดูกันนะครับ กล่องค่อนข้างที่จะดูเรียบร้อย นะ เรียบร้อยมากครับ นี่ ดูกันนะครับว่าคือกล่องอะไร โอ้ ว้าว น่าจะเป็น ใบปริญญาบัตร นะครับ นี่ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนี่ได้แล้ว ไม่ได้ไปรับนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเนาะ ก็ ให้ทางมหาลัยส่งมาให้ที่ไปทางไปรษณีย์ครับ ก็เรียบร้อย สมบูรณ์แบบแล้ว จบแล้วอย่างเป็นทางการ ข้างในเขียนว่า อ่านกับหัวกับหางกันใช่ไหมเนี่ย มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมราชอนุมัติโดยอนุมัติ สภามหาลัย ให้ปริญญาบัตรนี้แก่นายสมเกียรติ สอดสูงเนิน เพื่อแสดงว่า สอบไล่ได้ตามหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต มีศักดิ์และสิทธิ์ แห่งปริญญานี้ทุกประการ ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เรียบร้อยครับ เอาไว้ประดับบารมีอีกหนึ่งใบเนาะ ใบต่อไปจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะใช้ระยะเวลาเรียนทั้งหมด 9 ปีนะครับ ผมสมัครเรียนตั้งแต่ รหัสปี 57 หรือ 58 จำไม่ได้มาจบปี 66 อะ สุดท้ายก็จบจนได้นะ ไม่ยาก ถ้าตั้งใจอ่าน แล้วก็ไม่ง่าย ถ้าไม่อ่านยังไงก็สอบไม่ได้ครับมสธนะใครแต่ว่าข้อดีก็คือเรียนที่ไหนก็ได้นะครับ สอบที่ โรงเรียนประจำจังหวัด นะครับ ค่าใช้จ่ายถูกนะแต่ขอเพียงแค่ขยันขยัน อ่าน เยอะๆ แล้วก็ถ้าใครอ่านเยอะเข้าใจดีก็จะจบเร็ว นะครับ ฝากบอกนะครับ ใครสนใจนะครับ นิติศาสตร์มสธ สนุกครับ บ๊ายบาย